สวัสดี มา รับเข้าหนึ่งใบครับ Zeus Helmet เป็น คาร์บอนนะจ๊ะ หมวกเบามากนะครับ ใบจริงคือเบามาก ใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Full Detailing ครับจ้ะ เอ่อพี่เขาบอกว่า ขากล้องเอาออกครับ ขาบลูทูธเอาออกครับ แล้วก็ทำ Full Detailing ครับ พร้อมเปลี่ยนชิลได้ดีครับ เลี่ยมๆแน่นอน ที่ผมมองเนี่ย ผมเห็นโฮโลแกรมเต็มเลยนะเนี่ย ดูสิ ใช่ไหม พี่ท่านหนึ่งเรียกไฟตัวนี้ว่าสแกนกรรม <laughs> สแกนกิบสแกนกรรมนะครับ คือพอเวลาเราเอาไฟตัวนี้ครับ ไฟเนี่ยเป็นเครื่องชี้วัด ความเลี่ยมของงาน จ้ะ โอเค เอางี้ รื้อก่อนเลยดีกว่า มา เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม Zeus Helmet Carbon ดูซี่ดูซี่นะครับ ไม่ว่าหมวกคุณจะราคาเท่าไหร่นะครับ จะสภาพไหนมาก็ได้จ้ะนะ เรายินดีดูแลด้วยมาตรฐานเดิมมาตรฐานเดียวครับ คุณไม่ต้องห่วงเลยนะครับ หมวกจะราคาไหนก็ได้ครับ มาเถอะนะจ๊ะ มาเถอะนะครับ คือกลุ่มลูกค้าครับเขาเห็นว่าเราอะ service อะไรเยอะนะครับ ก็มีคำถามถามเยอะมากครับ เรารับทำหมดนะครับ เรารับทำหมด เรามาจากหมวกกันน็อกมือสองจ้ะ เพราะฉะนั้นครับในการผ่านมือในเรื่องของ type ของหมวกกันน็อกต่างๆ เราว่าเราก็ก็พอสมควรนะนะครับ แล้วก็อย่าง Zeus เงี้ยครับ คือเราเคยซื้อมาขายไปครับ แต่ Zeus Carbon ใบนี้เราเพิ่งจับเป็นครั้งแรกครับ เราจะบอกว่าหมวกใบนี้แม่งเบามาก แม่งเบาเลยเบาแบบฮะ เดี๋ยวนี่มันนี่มัน Pista Euro spec หรือเปล่า นี่พูดจริงๆนะเนี่ยนะครับ แล้วด้วยความที่เป็น body แบบนี้นะครับ ดูรอยต่อของคาร์บอนดินะครับ X-Lite เอ จี วี Pista ตัวเก่านะครับ คุณเห็นได้เลยว่ารอยต่อแบบนี้นะครับ ดูรอยต่อดิดูดูรอยต่อ รอยต่อพี่ดูแพงมากครับ พี่ครับ ผมไม่รู้เลยว่าหมวกอันนี้หมวกหมวกน็อกใบนี้ราคาเท่าไหร่ผมไม่รู้เลย ผมไม่รู้หรอกนะครับ แล้วผมไม่ได้ไม่ได้อยากจะรู้ด้วยนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพวกคุณในคลิปนี้เลยนะครับ ผมจะบอกว่า เขาไม่ขี้เหร่เลยนะเว้ยเขาอาจจะเป็นแบรนด์แบบแบรนด์น้องๆ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ ผมว่าคุณภาพในตัวหมวกอะไม่ขี้เหร่เลย ลักษณะกลไกนะครับ อยู่ใต้เนี้ยนะครับ มีความแข็งแรงครับ visor ครับ มันจะมีความดึกๆอยู่นิดนึง ตรงเนี้ย คุณดูมองดีๆ คุณมองดีๆ มันจะมีดึกอยู่นิดนึง ผมไม่รู้ว่าทำมาเพื่ออะไร แต่ผมรู้ว่าแม่งจับแล้วแม่ง make sense อะเออ พอเราเราจับชิ้นงานบางงานอะเรากล้าพูดได้เลยว่าเออมันดี มัน make sense มันเหมาะ มันใช่นะครับ อย่างหมวกใบเนี้ยที่ผมล้างล้างมา ผมมารู้สึกเลยว่าเอองานเขาค่อนข้างโอเคเลยเนาะ งานงานดีไม่แพ้แบบ ไม่แพ้แบรนด์แบบนำโด่งอะ่ะ เออ นะครับ อืม สวยครับ พลาสติกชิ้นดำที่เป็นช่องลมตัวนี้ครับ ขัดต้องไม่โดนอีกต่างหากนะครับ แล้วก็ต้องแยกที่จะ coat แค่แยกขัดนู่นนี่นั่นอีกนะครับ ดูสิ ดูดีๆ ดูดีๆ นะครับ เลี่ยมครับ ทุกจุดครับ ช่องลม มันเป็นหมวกที่ได้อารมณ์นะครับ ได้อารมณ์พอเราที่เรามองเข้าไป look ในการสวมใส่ขึ้นศีรษะ หรือว่าเราเราก็ยังไม่เคยขึ้นศีรษะสักทีเนาะ เราหมวกกันน็อกทุกใบครับ ถ้าเราใส่คือเราเช็ค fitment ครับ แต่เราไม่เคยใส่ของลูกค้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับหมวกกันน็อกแบบนี้เราจึงไม่รู้ feeling ว่าเป็นแบบไหนนะครับ แต่ถ้าเรามีโอกาสเดี๋ยวเราจะหามาลองใส่ดูนะครับ แต่ผมบอกว่า รอยต่อคาร์บอนตรงชิ้นนี้เห็นปะ ยาวมาข้างหน้านี้ และเป็นแนวแนวนอน จ้ะมันมีความละเอียดมันมี detail อยู่ในหมวกกันน็อกนะครับ เพราะฉะนั้นครับถ้าคุณชอบตรงไหนครับ คุณถามเรามาก็ได้ครับ เราเราอะไรเราตอบได้เราก็ตอบแล้วกันตรงไหนหรือติดตรงไหนของซีอุดครับ คุณติดตรงไหน คุณบอกเราครับ เดี๋ยวเราจัดให้ครับ ถ้าเราตรงไหนเราบอกได้เราก็บอกครับ แต่ส่วนใหญ่เราก็บอกได้ทั้งนั้นแหละนะครับ เอ่อ ขอบยาง ขอบยางจะมีความดึกแบบนี้แล้ว flexible เข้ากับตรงจุดนี้นะครับ ไม่มีตะเข็บให้เราเห็นหรืออะไรเลย ค่อนข้างที่จะแบบ เข้าใจคำว่าเอาเรื่องวะ <laughs> เอาเรื่องมันเอาเรื่อง คือเขาออกแบบมาดี ดีดีนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเป็นอีกหนึ่งทางเลือกได้เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบความต่างครับ นอกจากอะไรนะครับ คุณมาดูแบบแบรนด์เหล่านี้นะครับ ผมจะบอกว่าเขามีความตื่นเต้นให้คุณอยู่ตลอดนะ มีความตื่นเต้นหมายความว่าเฮ้ยตรงนี้เขาออกแบบมาเพื่ออะไรวะโน้ตฮาวของเขาคืออะไรวะทำไมถึงต้องทำแบบนี้ขึ้นมา เออ มันมีหลายอย่าง มันมีหลาย มันมีหลายเหตุผลนะครับ เพราะว่าเราทำปุ๊บเราก็ดูเราก็เช็คเราก็จับเราก็ลูบคลำทุกอย่างครับ เราก็มักจะมีข้อสงสัยว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้วะ วันวันหนึ่งผมคุยกับหมวกกันน็อกเยอะมากครับ คุยกับแต่หมวกกันน็อกครับ กับเมียผมไม่ค่อยคุยครับ เพราะว่ามันทะเลาะกันนะครับ หมวกกันน็อกไม่เคยทะเลาะกับผม เขามีแต่จะให้คำตอบผม บอกผมว่า เพราะอะไรเขาถึงเป็นแบบนี้ เขาชอบอะไรและเขาไม่ชอบอะไร ผมจะบอกว่า Zeus Carbon นะครับ ไม่ได้เป็นหมวกที่ทำง่ายเท่าไหร่นะ เขาเอาเรื่องนะ เขาให้ความแข็งนะเนี่ย เนี่ยเขามีความแข็งในตัวนะ แต่ถ้าคุณทำไม่ ถ้าคุณทำไม่โอเค พอเวลาเขาขึ้นฝ้าขึ้นมา มันไม่ได้ใสแบบนี้นะ นี่ผม three step กับเขานะครับ คือหมวกทุกใบผม three step หมด แต่ทีนี้ต้องดูครับทั้งนี้ทั้งนั้น เพราะผมไม่ได้อยากเอาแลกเกอร์ของลูกค้าออกครับ ผมอยากจะ keep แลกเกอร์ไว้ หมวกจะเงางามจะใสได้ มันต้องมีแลกเกอร์ครับ แลกเกอร์ยิ่งมากและยิ่งใส นั่นแหละคืองานที่ตอบโจทย์ของผม อืมจ้ะ Zeus Carbon นะ Zeus Carbon นะ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับแบรนด์เขานะ แต่ผมจะบอกว่าอันไหนดีผมก็บอกว่าดี detail ของพวกนี้ดูเอาเลยนะครับ คุณดูตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ดูนี่นะ ดูนี่นะ คุณดูนี่นะ คุณดูจังหวะนี้ Aerodynamic ตรงนี้นะ ก็ขึ้นมาตรงนี้ อืมจ้ะ ไม่มีสะดุด ลมก็จะไม่สะดุดเหมือนมือคุณนั่นแหละ อืม มันมีโน้ตฮาวอยู่ในนั้น ผมไม่อยากพูดอะไรเยอะนะผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเป็นว่าคุณไปดูไปเป็นทางเลือกเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าอยาก ceramic coating ครับสำหรับหมวกมือหนึ่งคุณก็ส่งมาครับ หรือจะอยากเป็นทำเป็นโปรแกรม Full Detailing เหมือนใบนี้ก็ส่งมาครับนะครับ ใบนี้คือเอาขากล้องออกนะครับ แล้วก็เอาบลูทูธออกนะครับ เปลี่ยน shield ให้พี่เขาพี่เขาเตรียมเตรียม shield มาให้ผมแล้วนะครับ ก็ได้เลยดีเลยง่ายเลยคือเราไม่ต้องวิ่งหาของตรงนี้แหละดีสุดนะครับ โอเค งั้นเจ้า Zeus Carbon ใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ